หนี้ที่รักเราไม่สามารถที่จะแยกจากเราได้เลยทำไมถึงเป็นแบบนั้นหนี้ที่เราเคยผ่อนนานมาแล้ว ล่าช้านานมาแล้ว แล้วก็หายไปในระบบแล้วนะคะไม่มีในเครดิตบูโรแล้วนะคะแต่ทำไมวันหนึ่งเขาถึงทักเรามาได้ก็เหมือนข้อความนี้นะคะพอดีเช็คเครดิตบูโรแล้วเนี่ยคราวที่แล้วเนี่ยมีค้างค่ารถของบริษัทอีออนขึ้นสถานะ 40 แต่รถได้ทำการแจ้งความหายไว้แล้วค่ะประมาณ 7-8 ปีที่แล้วมีบริษัทมารับซื้อหนี้ไปแล้วนะโทรมาให้จ่ายไม่งั้นจะฟ้อง แต่วันนี้นะคะเช็คเครดิตบูโรบริษัทอีออนเนี่ยไม่มีลงในเครดิตบูโรค่ะหายไปไหนไม่รู้ค่ะเครดิตบูโรที่เราสามารถตรวจได้เองนะคะและธนาคารสามารถตรวจได้เองเนี่ยอยู่ในช่วงเวลา3ปีเท่านั้นคือ3ปีมันจะลบข้อมูลไปค่ะ หนี้ในอดีตที่ผ่านมา 7-8 ปีเนี่ยมันหายไปแล้วนะคะใน3ปีล่าสุดเนี่ยมันจะไม่เห็นแล้วค่ะแต่ว่าบางแบงก์อาจจะเห็นก็ได้ถ้าสมมุติว่าเขาสามารถตรวจสอบข้อมูลลึกๆๆๆๆได้มันก็จะเห็นได้เหมือนกันนะคะสรุปก็คือว่ามันล้างภายใน3ปีก็จริงค่ะแต่ว่าการขายหนี้ตรงนี้แสดงว่า หนี้ตรงนี้ค่ะมันยังขายแล้วไม่คุ้มหนี้เขาถึงต้องตามลูกหนี้เก่า ก็คือตัวเราเพื่อที่จะไปให้ชำระหนี้ส่วนที่มันค้างนะคะอาจจะต้องเจรจาค่ะคือหลายคนบอกว่าถ้ามันเกิน10ปีไปแล้วเนี่ยหมดอายุความเนี่ยสามารถแจ้งความฟ้องได้เพราะว่ามันหมดอายุความเนี่ยเขาไม่สามารถฟ้องเราได้แล้วนะคะนานาจิตตังนะคะคือพี่แต้วไม่ได้สันทัดเรื่องของกฎหมายเท่าไหร่นะดังนั้นถ้านักกฎหมายมาคอมเมนต์ก็ดีค่ะนะคะ แต่ว่าในแง่ของพี่นะคือเพื่อความสบายใจในการใช้ชีวิตในอนาคตของเราต่อไปอะค่ะคิดว่าให้เจรจาดีกว่านะคะเจรจา ทยอยชำระคืนเพราะยังไงเราก็ผิดถูกไหมคะทยอยชำระคืนเท่าที่เราไหวค่ะขอลดหนี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่ายังไงเราถือว่ายังรับผิดชอบอยู่นะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยเขาสามารถแจ้งความเราได้นะคะแล้วก็ฟ้องศาลได้เนาะก็ไม่อยากให้เกิดกระบวนการฟ้องศาลเนี่ยมันมีการสืบทรัพย์สืบหนี้ สืบพยานหลายอย่างค่ะมันเรื่องยุ่งยากมาก นะคะก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะ